C 1234 MICHANDEE อ๋อ dot crafting นะผม มา วุบตกไปแล้วหนึ่งดอก เฮ้ยไปแล้วหนึ่งอ้าว ไอคนนู้นแม่งรอดไม่คนนู้นแม่งรอดแน่นอน มันไปตกตรงนู้น แต่ผมสงสัยอยู่นะผมว่า ถ้าเกิดเรามายืนบนนี้นะผม จะรอดหรือไม่นะครับผม เหมือนอีกคนนู้นที่อยู่บนเสานู้นนะครับผมนู่นนู่นนู่น นู่นนะครับผม ไม่รอดก็ให้มันรู้ไปนะผม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ มันดึงขาอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะผม Hi there, I am Caster Gamer Thailand. Last Caster Gamer Thailand. I am Cast Game is Minecraft Pocket Edition version 0.10.5 at the server TNT Run. โอ้ โอเค รอดไปแล้ว โอเค ตายแล้วนะครับ โอ้ย ไอ้คนนู้นมันอยู่ไหนวะ เล็บเกมไปเรียบร้อยนะครับผม ก็นะผม แนวอย่างนี้เลยนะครับผม ถึงมันจะไม่มี TNT Run ถึงมันจะไม่มี TNT แต่มีบล็อกอื่นสามารถวิ่งไปได้นะผม ถ้าถ่ายคลิปอยู่ไม่ต้องตอบ <laughs> ก็อัดคลิปอยู่เนี้ย โอ้ย TNT Run part 2 part 3 โอ้ย แล้วครับผมมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ นะครับ มันขึ้นว่า 3 minutes remaining แปลว่า อีก 3 นาทีสุดท้าย ครับ แค่นั้น In PVP นะผม มันจะรวมเครดิต ทุกเกมนะผม ทุกมินิเกมไม่ว่าเป็น TNT Run อย่างนี้นะผม PVP อย่างเป็นต้นนะครับ